เรื่องก็เริ่มที่คนกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาก็กำลังล่องเรือตกปลาอยู่กลางทะเลในจังหวัดกระบี่ และพอพวกเขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นที่ทำการจุดพลุไฟเสียงดังที่มันก็อยู่ไม่ไกลออกไปจากเรือของพวกเขาจึงทำให้ด้านฮันเตอร์คนดูแลที่เกาะแห่งนี้เขาก็เลยตัดสินใจที่ขับเรือเพื่อมุ่งหน้ากลับไปที่เรือสายปาร์ตี้ลำนั้นก่อนที่ทำการยึดข้าวของพร้อมกับอุปกรณ์พลุไฟของพวกวัยรุ่นกลุ่มนี้และหลังที่พวกเขาก็กลับมาตกปลากันต่อซึ่งทันทีที่คันเบ็ดของพวกเขามันก็ไปตกพร้อมกับไปเกี่ยวกับศพที่ลอยอยู่ในทะเลและเท่านั้นยังไม่พอโดรนสำรวจใต้พื้นน้ำของด้านเจดาเธอก็ยังพบกับรอยแยกประหลาดสีฟ้าที่มันก็อยู่ลึกลงไปที่ด้านล่างและหลังที่พวกเขาก็ช่วยกันนำร่างของชายปริศนาตัวสีฟ้าคนนี้กลับขึ้นมาที่ด้านบนเรือแต่จู่ๆศพของคนตายที่พวกเขาเพิ่งเอาขึ้นมานั้นมันก็กลับฟื้นตื่นขึ้นมาก่อนที่ทำการกัดคอในด้านเจดาหลานสาวของเลซึ่งพอเห็นแบบนี้จึงนำมาด้านฮันเตอร์เขาก็เลยรีบวิ่งไปหยิบมีดยาวมาก่อนที่พูดบอกไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้ไปว่าฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าแกก็ไปโดนตัวไหนมาแต่ทว่าทันทีที่เขาพูดจบทางด้านฮันเตอร์เขาก็กระหน่ำแทงชายคนนี้แบบไม่ยั้งจนเลือดสีฟ้ามันก็ไหลไปทั่วร่างกายของเขาแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าไม่ว่าแต่ด้านฮันเตอร์เขาจะพยายามฆ่าชายคนนี้ยังไงเขาก็กลับลุกตื่นขึ้นมาคล้ายกับซอมบี้จึงทำให้พวกเขาทั้งคู่ก็เลยต้องตัดสินใจที่ช่วยกันโยนซอมบี้ตัวสีฟ้านี้โยนมันให้กลับลงไปในทะเลก่อนที่ภาพจะตัดไปที่ด้านในเมืองซึ่งทันทีที่ไลท์กับแซมลูกสาวของเธอในขณะที่พวกเธอก็กำลังตีสนุกกันอย่างสนุกสนานอยู่ที่ด้านในบาร์จู่ๆทางด้านไลท์เธอก็ได้รับสายจากฮันเตอร์ว่าตอนนี้ทางด้านเจด้าหลานสาวของเลเธอก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและหลังที่พวกเขาก็ช่วยกันพาทางด้านเจด้านำตัวเธอส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วก่อนที่ทางด้านฮันเตอร์เขาจะพูดเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นที่อยู่แถวนี้ฟังว่าตัวของเขาก็ทำงานในท้องทะเลมามากกว่า30 ปีและเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแถมตัวฮันเตอร์เขาก็ยังชี้ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้ดูว่านายเห็นไหมว่าสีของน้ำทะเลมันก็ผิดปกติไปและหลังจากที่พวกเขาทั้งคู่ก็ตัดสินใจออกร่องเรือกลับไปตรงบริเวณที่เกิดเหตุอีกครั้งทางด้านฮันเตอร์เขาก็พูดบอกกับอาคุนี่ว่าทางเดียวที่เราจะเห็นสิ่งที่อยู่ด้านล่างนี้ได้นั่นก็คือผมต้องทำการส่งโดรนใต้น้ำของทางด้านเจด้าเพื่อกลับลงไปดูรอยแยกประหลาดนั้นอีกครั้ง และการสำรวจครั้งนี้พวกเขาทั้งคู่ต่างก็เจอเรือที่มีความยาวมากถึงกว่า 80 ฟุตที่มันก็จมอยู่ที่ก้นทะเลแถมทั่วที่พื้นของเรือลำนี้มันก็จะมีรอยร้าวที่ดูคล้ายกับรอยแยกสีฟ้าก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะพบกับไอ้ตัวประหลาดที่อยู่ด้านล่างนั่นที่มันก็ดูคล้ายกับซอมบี้ที่อยู่บนบกที่พวกเขาต่างก็เคยดูมาในทีวีแต่ทว่าครั้งนี้มันกลับเป็นซอมบี้ที่โผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำจากรอยแยกสีฟ้าอย่างที่พวกเขาเห็น และทันทีที่ฮันเตอร์พูดจบไอ้พวกซอมบี้ที่อยู่ใต้ท้องทะเลลึกแห่งนี้มันก็รีบแหวกว่ายตรงมาหาเรือของพวกเขาซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้จึงทำให้ด้านฮันเตอร์เขาก็เลยรีบโทรหาทางด้านไลท์พร้อมพูดบอกกับเธอไปว่าเธอนั้นรีบแยกพร้อมกับกักตัวทางด้านเจด้าเอาไว้เพราะเขาก็คิดว่ามันก็กำลังมีการระบาดบางอย่างเกิดขึ้นภายในท้องทะเลแห่งนี้และทันทีที่ผู้คนก็กำลังเล่นน้ำอยู่บริเวณริมชายหาดพวกเขาต่างก็เห็นว่าจู่ๆปริมาณน้ำที่บริเวณริมชายหาดนั้นมันก็ลดฮวบอย่างรวดเร็วซึ่งนั่นมันจะทำให้เจ้าหน้าที่ก็เลยออกประกาศพร้อมกับใช้เสียงแจ้งเตือนว่าประชาชนทุกคนนั้นต่างก็รีบอพยพเพราะมันก็กำลังจะเกิดขึ้นสึนามิยักษ์แต่พวกเขาก็หารู้ไม่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่มันก็มากับคลื่นสึนามิยักษ์มันก็เป็นฝูงซอมบี้ที่มาพร้อมกับน้ำทะเลนับร้อยนับพันตัวและหลังจากที่ฮันเตอร์กับอาโคนี่พวกเขาต่างก็พยายามขับเรือหนีฝูงซอมบี้พวกนี้ที่มันก็มาพร้อมกับคลื่นยักษ์แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขารวมกับทุกคนที่อยู่ริมชายหาดต่างก็ถูกคลื่นซอมบี้ลูกนี้พัดโหมกระหน่ำและเท่านั้นยังไม่พอทันทีที่น้ำลดลงสิ่งที่มันผุดขึ้นมาเหนือจากน้ำนั่นก็คือซอมบี้ตัวสีฟ้านับพันที่มันก็กำลังออกไล่ล่าฆ่าปิดจ็อบพร้อมกับพุ่งกัดโจมตีทุกคนที่อยู่บนชายหาดและเพียงเวลาแค่พริบตาปริมาณของยอดผู้ที่ติดเชื้อมันก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งถึงแม้ว่าคนนี้เขาจะพยายามใช้ปืนทำการเล็งยิงมันยังไงแต่ลูกกระสุนที่เขามีนั้นมันก็ไม่สามารถหยุดหรือทำอะไรพวกซอมบี้พวกนี้ได้ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่โรงพยาบาลซึ่งหลังที่ตอนนี้ทางด้านเจด้าเธอก็ติดเชื้อและกลายร่างเป็นซอมบี้แล้วคราวนี้ล่ะความบันเทิงภายในโรงพยาบาลแห่งนี้มันก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งหลังที่ไลท์เธอก็ถูกนั่นเจด้าวิ่งไล่ตามหลังเธอจึงทำให้ด้านเลขาวก็เลยรีบพาไลท์ให้เธอนั้นเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ที่ด้านในห้องพักก่อนที่ทางด้านเลจะพูดเล่าให้กับเธอฟังว่าสิ่งที่คุณเห็นนั้นมันก็ไม่ใช่การแพร่ระบาดทางอากาศแต่พวกซอมบี้พวกนี้มันก็มาพร้อมกับคลื่นยักษ์และทันทีที่คุณถูกพวกมันกัดคุณก็จะติดเชื้อและกลายร่างไปเหมือนกับพวกมันและหลังที่ฮันเตอร์เขาขับรถผ่านด้านอาคนนี่กลับมาที่สถานีตำรวจแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าไม่ว่าสถานที่ไหนๆในตอนนี้มันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่มันก็หิวกระหายไม่เว้นแม้กระทั่งโรงพักก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ผู้กลุ่มวัยรุ่นอย่างด้านแซมซึ่งหลังที่เธอกับเพื่อนของเธอต่างก็พยายามวิ่งหนีพวกซอมบี้พร้อมมาเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ที่ด้านในตลาดสดที่อยู่ที่ด้านในเมืองซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าไม่ว่าสถานที่ไหนๆในตอนนี้มันก็ไม่ปลอดภัยต่อไปแล้วและหลังที่ฮันเตอร์กับเจ้าหน้าที่อาโคนี่พวกเขาต่างก็ติดอยู่ที่ด้านในโรงพักจึงทำให้อาโคนี่เขาก็เลยใช้จังหวะนี้เปิดทางด้านตู้เซฟพร้อมกับหยิบเอกสารที่มันก็เป็นซองอะไรบางอย่างที่เขียนจ่าหน้าซองเอาไว้ ว่าพีรีวอล์กฟาร์มาซูติคอลก่อนที่ตัวเขาจะทำการทำลายเอกสารนี้ทิ้งโดยการใส่เข้าไปในเครื่องทำลายเอกสาร และในจังหวะเดียวกันนี้เองทันทีที่ซอมบี้ที่อยู่ด้านหน้าโรงพักมันก็สามารถพังกระจกเข้ามาเหมือนจะทำให้พวกเขาทั้งคู่ต่างกันเลยต้องช่วยกันที่ใช้โล่ของตำรวจพร้อมกับอาวุธปืนที่พวกเขามีรีบเดินฝ่าฝูงซอมบี้พวกนี้ไปส่วนตอนนี้พอทางด้านเทอันนี่ที่เธอนั้นก็แยกตัวกับแซมและก็วิ่งหนีพวกซอมบี้เข้ามาหลบที่ด้านในป่าลึกและทันทีที่เธอเห็นบ้านหลังหนึ่งจึงทำให้เธอก็เลยตัดสินใจที่ปีนเข้ามาหลบที่ด้านในบ้านหลังนี้แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าผู้ชายที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็กำลังทำการทดลองบางอย่างกับซอมบี้ตัวหนึ่งอยู่และหลังที่เทอันนี่เธอก็เข้ามาที่ด้านในได้แล้วเธอก็ทำการขอยืมวิทยุสื่อสารจากทางด้านดิสคอลพร้อมกับพูดบอกกับพ่อที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างทางด้านอาโคนี่ไปว่าตอนนี้เธอนั้นก็ปลอดภัยดี และหลังที่เทนนี่ก็พูดบอกกับพ่อต่ออีกว่าตอนนี้แซมเธอก็อยู่ที่ตลาดและก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นจึงทำให้ด้านฮันเตอร์เขาก็เลยรีบขับรถกลับไปที่ตลาดเพื่อหวังไปช่วยแซมก่อนที่ช่วยกันทำการยิง headshot พวกซอมบี้ที่อยู่บริเวณแถวนั้นเพื่อถ่วงเวลาให้แซมนั้นสามารถวิ่งกลับมาที่รถของพวกเขาได้ก่อนที่พวกเขาตัดสินใจรีบวนรถกลับมารับแม่ของแซมกับทางด้านเลที่ด้านในโรงพยาบาลและหลังที่พวกเขาทั้งคู่ก็ช่วยกันที่บู๊ต่อสู้กับพวกซอมบี้ก่อนที่พาทุกคนนั้นรีบกลับขึ้นรถและรีบขับออกไปจากโรงพยาบาลซอมบี้แห่งนี้ และหลังที่พวกเขาก็สามารถขับรถเข้ามาที่ด้านในบ้านของดิคอลจนทางด้านอาโคนี่เขาก็ได้เจอกับลูกสาวของเขาแต่ทว่าเรื่องมันก็ไม่จบแค่นั้นเพราะจู่ๆไอ้ซอมบี้ตัวที่อยู่ด้านล่างที่ทางด้านดิสคอลนั้นจับมาทำการทดลองก่อนหน้านี้มันก็กลับหลุดออกมาก่อนที่มันบุกเข้ามาเล่นงานพร้อมกับทำการกัดแขนอาโคนี่ซึ่งถึงแม้ว่าดิสคอลเขาจะสามารถใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าทำการช็อตซอมบี้ตัวนี้จนมันก็ตายในที่สุดแต่นั่นมันก็ต้องแลกมากับการที่ทางด้านอาโคนี่นั้นเขาก็ต้องติดเชื้อก่อนที่ทางด้านดิสคอลเขาก็จะยอมพูดเล่าให้ทุกคนฟังว่าสิ่งที่จะสามารถหยุดไอ้ซอมบี้จากท้องทะเลพวกนี้ได้นั่นก็คือกระแสไฟฟ้าแรงสูงจึงทำให้ทางด้านฮันเตอร์เขาก็เลยพูดบอกทุกคนไปว่าเราจะใช้แอ่งน้ำแถวบริเวณชายหาดพร้อมกับใช้ขดลวดเพื่อเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าแต่สิ่งที่พวกเขาต้องช่วยกันนั่นก็คือการหลอกล่อให้พวกซอมบี้พวกนี้ให้พวกมันนั้นเดินกลับลงไปที่ด้านในน้ำพร้อมกับทำการระเบิดซากเรือใต้น้ำที่มันก็เป็นต้นเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดซะ และหลังที่พวกเขาก็ช่วยกันบู๊ต่อสู้จนสามารถฝ่าฝูงซอมบี้ที่บริเวณหน้าบ้านของดิสคอลได้จนปลอดภัยแล้วและพอพวกเขาออกเดินเท้ามาจนถึงบริเวณถ้ำแห่งหนึ่งทางด้านอาโคนี่เขาก็เลยพูดเล่าความจริงบางอย่างให้กับทุกคนฟังว่าเมื่อ 30 ปีที่แล้วทางด้านรีวอฟฟาร์มาซูติคอลพวกเขาก็เดินทางมาที่ประเทศไทยโดยอ้างว่ามีความคืบหน้าครั้งใหญ่เกี่ยวกับยาชะลอวัยแต่ทว่าหลังที่พวกเขาก็ได้ทำการทดลองลับกับมนุษย์โดยหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากองค์การอาหารและยาในสหรัฐเพราะก็ทำการจ่ายเงินสินบนให้กับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับแต่พอพวกเขาถูกจับได้และรู้ว่าการทดลองของพวกเขานั้นมันก็ผิดกฎหมายและก็ไม่ปลอดภัยในมนุษย์แต่ทันทีที่ไปถึงพวกเขาก็ทำการส่งคนไข้พร้อมกับพนักงานของพวกเขากลับขึ้นเรือไปเรียบร้อยแล้วแต่ในตอนนั้นฉันก็มั่นใจว่าพวกเขาต้องทำการโจมเรือลำนั้นลงสู่ก้นท้องทะเลลึกเป็นแน่ซึ่งพอได้ยินแบบนี้จึงทำให้เขาก็เลยรู้ได้ทันทีว่าคนกลุ่มนั้นพวกเขาก็ไม่ได้กะจะสร้างตัวยาชะลอวัยแต่หวังที่สร้างฝูงทหารซอมบี้เพื่อใช้พวกมันเป็นอาวุธและก็ทำการส่งขายให้กับพวกตลาดมืดและทันทีที่อาโคนี่พูดจบเขาก็สิ้นใจ และหลังที่พวกซอมบี้มันก็ตามกลิ่นของพวกเขามาจนถึงที่ด้านในถ้ำแล้วจึงทำให้ฮันเตอร์เขาก็เลยได้รีบพาทุกคนหนีออกไปจากที่ด้านในถ้ำก่อนที่ทำตามแผนการที่พวกเขาก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกโดยการแบ่งออกไป2ทีมและหลังที่ฮันเตอร์ก็รับหน้าที่เปิดเพลงเพื่อลอยฝูงซอมบี้พวกนี้เดินตามเสียงเพลงนี้มาส่วนด้านเลกับดิสคอลและก็เทียนนี่พวกเขาทั้ง3ต่างรับบททางน้ำแต่ทว่าระหว่างที่ดิสคอลเขาก็กำลังดำน้ำเพื่อหวังเอาระเบิดไประเบิดซากเรือใต้น้ำทิ้งแต่เขาก็กลับพลาดท่าถูกฝูงซอมบี้ที่ว่ายน้ำอยู่แถวนั้นทำการรุมถึงจนเขาก็ตายไปในที่สุดและหลังที่ฮันเตอร์เขาก็สามารถล่อฝูงซอมบี้ให้เดินลงมาที่ริมหาดได้สำเร็จแล้วก่อนที่พวกเขาจะช่วยกันทำการสับเปิดกระแสไฟฟ้าแรงดันสูงเพราะก็ทำการโจมตีใส่ฝูงซอมบี้ทุกตัวและในขณะเดียวกันนั้นเองทางด้านเลเขาก็คิดที่จะพลีชีพคิดที่จะตายไปเพราะฝูงซอมบี้พวกนี้เขาก็เลยพูดไล่ให้ทางด้านเทียนี่นั้นให้เธอรีบกระโดดและหนีออกไปจากเรือลำนี้ซะและทันทีที่เขาพูดจบเขาก็ทำการกดปุ่มระเบิดเพราะก็ทำลายซากเรือที่อยู่ใต้น้ำนี้ได้สำเร็จและด้วยกระแสไฟฟ้าแรงดันสูงที่พวกเขาเปิดทิ้งเอาไว้ มันจะทำให้ตอนนี้ซอมบี้ทุกตัวที่อยู่ใต้น้ำพวกมันต่างก็ต้องตายซึ่งนั่นมันจะทำให้ในที่สุดทางด้านฮันเตอร์เขาก็สามารถช่วยไลท์และก็แซมพร้อมกับเทียนนี่ และก็ผู้รอดชีวิตที่เหลือต่างก็ปลอดภัยจากหายนะฝูงซอมบี้ที่พวกมันนั้นก็โผล่มาจากใต้น้ำและเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ